สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายนะครับผมว่ากิลด์เนี่ยคืออะไรนะครับทำไมเราถึงต้องเข้ากิลด์แล้วก็ข้อดีของการมีกิลด์เนี่ยมันดีอย่างไรนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับผมเพราะว่าการที่คุณดูคลิปนี้จบแล้วคุณมีกิลด์เนี่ยจะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ระบบแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานของกิลด์กันก่อนนะครับผมแล้วเข้ามาที่เมนูด้านบนนะครับผม Community นะครับแล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าท่านผู้ชมยังไม่มีกิลด์เนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นยังไงหรือว่ากดเข้าได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ามีกิลด์แล้วเนี่ยมันก็จะแสดงข้อมูลประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอันดับในกิลด์นะครับผมที่อยู่ในเซิร์ฟนั้นนะครับอันนี้ของผมอยู่ในเซิร์ฟ Aqua Leo นะก็จะคนที่แบบกิลด์ตัวตึงเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมไม่เหมือนพวก Gemini หรือว่า Aqua อะไรพวกนั้นนะครับผมอันนั้นก็จะมีแบบตัวตึงหรือว่ากิลด์ตึงๆค่อนข้างเยอะนะครับของผมเนี่ยจะอยู่ในกิลด์ระดับปานกลางนะ ก็ค่าพลังโจมตีของกิลด์จะอยู่ที่7ล้านนะครับผมนับจากทุกคนที่อยู่ในกิลด์ตรงนี้นะครับผมรวมมาแล้วเนี่ยก็จะได้ค่าพลังโจมตีที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเลเวลของกิลด์นะถ้าเป็นกิลด์เลเวล10เนี่ยจะสามารถซื้อหุ่นยนต์ที่มาเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสมาชิกของกิลด์นะครับผม ถัดมาในหัวข้อที่3นะครับผมก็จะเป็น Kingdom Defense นะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนกับกิจกรรมของกิลด์นะครับผมที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ากิลด์นะครับผมแล้วก็มากันบ้านกัน monster ตรงนี้กันนะครับผม ระบบ Kingdom Defense เนี่ยของผมลืมอัดมานะในอาทิตย์นี้ของผมลงไปแล้วก็จะอัดให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูเป็นตัวอย่างไม่ได้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมฟังไว้คร่าวๆแล้วกันว่า Kingdom Defense เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่หัวกิลด์จัดขึ้นนะครับผมมันอยู่ในกิลด์เราเนี่ยแหละนะครับผมโดยถ้าเราเกิดเรื่องแล้วเนี่ยมันก็จะมี monster เนี่ยเข้ามาตีบ้านเรานะครับผมเราก็แค่ต้องกันบ้านเราแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ ไอเทมนะครับผมที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะอันนี้ของผมอยู่ในขั้นที่2ใช่ไหมก็จะเป็นไอเทมหน้าตาประมาณนี้ นะครับไอเทมเนี่ยค่อนข้างดีนะก็แนะนำเลยว่าการที่เรามีกิลด์หนึ่งครั้งเนี่ยเราควรจะต้องเข้าร่วม Kingdom Defense ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะมีไอในเรื่องของสมุดนะครับผมที่เป็น quest สมุดเนี่ยมันก็ให้เราเข้าร่วม Kingdom Defense ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเราถึงจะผ่าน achievement ตรงนั้นได้นะต่อมานะครับผมก็จะเป็นสงครามกิลด์นะครับผมใครที่เคยเล่น Black Desert หรือว่า BDO อะไรมาพวกนี้ก็จะรู้กันดีนะครับผมว่าเวลาที่เราไปทับ loop หรือว่าโดนทับ loop อะไรพวกนี้ก็จะมีการโยน guild war ตรงนี้กันนะครับผมไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นระบบการโยน war นะครับผมไปอีกกิลด์หนึ่งนะครับผมเราก็สามารถที่จะฆ่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามของ guild war ตรงนี้ได้นะครับผมโดยที่ karma ของเราเนี่ยจะไม่ติดลบ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เอาไว้ทำสงครามกับกิลด์อื่นๆนะครับผมก็ใครที่เป็นกิลด์แบบสงบสุขก็จะไม่ได้มี guild war อะไรตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมจะไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วนะครับคนที่สามารถโยน guild war ได้รู้สึกจะเป็นหัวกิลด์แล้วก็รองกิลด์นะครับผม ก็ข้อมูลของกิลด์ก็จะมีประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะมาแนะนำนะครับผมว่าใน 1 อาทิตย์หรือว่า 1 วันเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรให้กับกิลด์เรามั่งนะครับ ขั้นแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำ quest รายอาทิตย์ก่อนนะครับให้เราเนี่ยเดินมาหา NPC คิดซินตรงนี้เลยนะครับผมอันเนี้ยใครที่เข้ากิลด์ใหม่ๆมันจะมีสอนอยู่แล้วนะครับผมก็คือ quest กิลด์รายสัปดาห์นะครับผมเราสามารถที่จะมารับ quest กิลด์ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าระวังไว้นิดนึงนะเพราะว่ามันจะมี quest กิลด์บางอันเนี่ยให้เราใช้ไดอาหรือว่าใช้เพชรตรงนี้นะครับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยแน่นอนว่าเพชรเนี่ยมันสำคัญอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เราก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อกดใช้เดี๋ยวเพื่อกดรับ quest ที่เป็นไดอาตรงนี้มานะครับเราก็จะต้องใช้ไดอานะไม่งั้นเดี๋ยว quest มันจะไม่เสร็จ นะครับผมมันก็จะเสียคะแนนตรงนี้ไป นะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูดีๆนะถ้าเป็น quest ไหนที่เราไม่อยากได้เนี่ยเราสามารถที่จะมากด refresh quest ตรงนี้ได้นะครับผมก็จะ request ใหม่ให้ท่านผู้ชมมานะครับ ตรงนี้เนี่ยใน1อาทิตย์ทำได้แค่เพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นผลงานนะครับผมผลงานตรงนี้ก็จะเป็นนับจากผลงานที่คนในกิลด์ทำนะครับผมก็แน่นอนว่าเราสามารถที่จะมารับเงินรางวัลหรือว่าของรางวัลตรงนี้ได้นะครับผมอันนี้น่าจะทำความรู้จักได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ก็ quest รายสัปดาห์นะครับผมไม่ค่อยได้มีอะไรมากหรอกนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น NPC คิดตินตรงนี้เท่านั้น นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมว่าใน1วันเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรในกิลด์นี้มั่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมอันนี้ให้ทำเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือกระดานเช็คชื่อตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยเข้ามาเช็คชื่อในกิลด์ทุกๆบ่ายหนึ่งนะครับผมของวันนั้นๆนะครับผมแนะนำว่าให้มาเช็คชื่อในกิลด์นี้กันนะครับผมอันนี้สำคัญนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไม่เช็คชื่อเนี่ยคุณอาจจะโดนเตะออกจากกิลด์ได้นะครับผมอันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าปกติในกิลด์เนี่ยเขาก็ต้องการคนที่ active อยู่แล้วนะครับผม สำหรับใครที่มาเช็คชื่อนะครับผมเราสามารถที่จะรับของรางวัลตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมตามจำนวนคนที่เข้ามาเช็คชื่อนะครับผมแต่ปกติก็น่าจะเช็คกันครบอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่ครบเนี่ยก็คงโดนเตะออกกิลด์ไปแล้วนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ donate ให้กับกิลด์นะครับผมก็จะเป็นอันนี้จุดบริจาค Kingdom นะก็ของที่เราใช้ในการบริจาคเนี่ยจะมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันก็จะเป็นโกนะครับผมหิน obsidian นะครับแล้วก็ prism ตรงนี้นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยเราจะบริจาคแค่เพียง2อย่างเท่านั้นนะครับผมก็คือหิน obsidian แล้วก็ prism นะครับผมเพราะว่าของ2อย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหามาได้ง่ายๆแล้วก็สามารถที่จะส่งพวก image พวกเนี้ยไปสำรวจอะไรพวกนี้ได้เราก็ได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็2อย่างนี้นะครับผมมันไม่ได้ใช้ในการตีบวกอาวุธ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มันจะส่ง2อย่างนี้ให้ครบ10ครั้งอยู่แล้ว นะครับผมแต่ว่าโกเนี่ย ก็แล้วแต่คนนะเพราะว่าบางคนอาจจะรวยโกก็อาจจะส่งโกไปก็ได้นะครับผมแต่ของผมเนี่ยไม่ได้รวยขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ค่อยได้ส่งโกเข้ากิลเท่าไหร่นักนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่กฎของกิลด้วยนะเพราะว่าบางกิลเนี่ยมันมีกฎแตกต่างกันนะครับผมบางกิลก็อาจจะ บังคับให้เราบริจาคโกถึง10ครั้งนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ไปนะครับผมแล้วแต่กิลไปนะครับหลังจากที่เราบริจาคแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับพวกเหรียญ guilder นะครับผมที่ใช้ในการซื้อ item ในร้านค้ากิลนะครับแล้วก็ค่าความร่วมมือตรงนี้ นะครับค่าความร่วมมือเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเอาไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับผมแต่ว่ามันเป็น ค่าความร่วมมือก็เหมือนกับบ่งบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในกิลด์นี้มานานแล้วพวกนั้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะต่อมานะครับก็จะเป็นร้านเสี่ยงโชคแล้วก็ร้านเบตเตอร์เลตหรือร้านค้ากิลนะครับบริเวณร้านเนี่ยก็อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้เลย นะครับผมเราจะเลือกไปที่ร้านค้ากิลร้านเสี่ยงโชคกันก่อนนะครับผมก็คือร้านนี้นะ ร้านตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นร้านที่ให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเสี่ยงโชคนะครับผมโดยที่หัวกิลเนี่ยก็จะซื้อไอเทมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหินตีบวกอาวุธหินตีบวกพวกเกาะ ไอเทมหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมพวกหนอนอัพสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับผมมาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วคุณเนี่ยก็ลงเงินเข้าไปตรงไอเทมตรงนั้นที่คุณอยากจะได้นะครับถ้าคุณถูกรางวัลนะครับผมหรือว่ามีคนประมูลน้อยเนี่ยคุณก็จะได้รับไอเทมตรงนั้นไปนะครับผมแต่ตรงนี้มันเป็นร้านเสี่ยงดวงนะก็คือคุณมีโอกาสที่จะไม่ได้ไอเทมตรงนั้นด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆในกิลด์เนี่ยไปประมูลหรือว่าไปเสี่ยงโชคตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับปัจจุบันในกิลด์ผมเนี่ยหัวกิลด์นะยังไม่ได้เอาไอเทมมาลงนะครับผมมันก็เลยขึ้นเป็นว่างๆแบบนี้ นะครับแต่ถ้าแบบหัวกิลด์ที่เอาของมาลงเนี่ยมันก็จะมีขึ้นให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เข้าไปดูกันเองนะครับผมนะต่อมาก็จะเป็นร้านค้ากิลด์นะครับผมร้านค้ากิลด์เนี่ยถือว่าเป็นร้านค้าที่ best ที่สุดของกิลด์นะตอนนี้เลยนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะมาซื้อ EXP ตรงนี้ได้นะครับผม5ครั้งต่อ1วัน นะครับ EXP ตรงนี้เนี่ยมันก็จะอิงตามเลเวลของท่านผู้ชมอยู่ด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีเลเวลสูง EXP ที่ได้ตรงนี้ก็จะสูงตาม นะครับผมไม่เชื่อเทียบกับของท่านผู้ชมแล้วก็ของผมตรงนี้ได้เลย นะครับผมก็จะเป็น 62,000นะถ้าซื้อ5ครั้งก็ประมาณ 250,000 อะไรพวกนั้นนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น ต้องพูดว่าอะไรต้องเรียกว่าสัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่าสัตว์ขี่นะครับผมก็จะเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะครับอันนี้กิลต้องมีเลเวล10ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถซื้อได้นะครับใครที่เบื่อแมวแล้วเนี่ยก็อาจจะมาซื้อหุ่นยนต์ตรงนี้เพื่อขี่ได้นะครับผมก็ราคา600กิลนะครับผม600กิลเดอร์นะก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นักนะครับผมถ้าคุณอยู่ในกิลนั้นประมาณ1อาทิตย์คุณก็น่าจะได้เหรียญตรงนี้มาครบแล้วนะครับหรือว่าบริจาคเยอะๆเนี่ยก็จะได้เหรียญตรงนี้ครบแล้ว นะครับไอเทมตรงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างสำคัญนะต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูแล้วก็มาซื้อไอเทมตรงนี้กันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องซื้อพวก EXP ตรงนี้อยู่แล้วอย่างแรกนะครับส่วนอย่างอื่นท่านผู้ชมจะเอาอะไรก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ นะครับนี่อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะเพราะว่า Kingdom ของผมเนี่ยยังเลเวล9อยู่นะครับพวกนี้มันก็ต้องเลเวล10ขึ้นไปนะครับ อ่ะ สำหรับร้านค้ากิลก็จะมีประมาณนี้ นะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็น buff ของกิลนะ buff ของกิลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วหัวกิลจะเป็นคนจัดการนะครับผมหัวกิลหรือรองกิลเนี่ยก็จะเป็นคนซื้อแล้วก็จัดการเองอยู่แล้ว นะครับแต่ว่ามันจะมีพวกโรงละครนะครับผมเราสามารถที่จะมาซื้อ buff ส่วนตัวของเราได้นะครับผม buff ตรงนี้ก็จะมีเวลาด้วยนะครับผมถ้าเราซื้อ1ครั้งเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเราก็จะได้พลังโจมตีมา 0.5 นะครับถ้าเราซื้อหมดเลยเราก็จะได้ไอเทมหรือว่าของมาตามนี้ นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะมาซื้อ buff ของกิลได้นะครับส่วนร้านนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับ buff ในกิลเรานะครับผมก็จะเป็น buff ที่หัวกิลเนี่ยมีสิทธิ์ซื้อได้เท่านั้นนะครับผมก็เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งอะไรกับ buff ตรงนี้เลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวหัวกิลเนี่ยเขาจะจัดการให้เราเองนะครับร้านถัดมานะครับผมก็จะเกี่ยวกับพวกร้าน Kingdom Defense นะครับผมก็จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับป้อมปืนนะครับผมระเบิดอะไรพวกนี้นะครับผมร้านพวกนี้ก็ให้สำหรับคนที่เป็นหัวกิลแล้วก็รองกิลนะครับผมเราที่เป็นคนธรรมดาหรือว่าเป็นลูกกิลเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งอะไรตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผมร้านอาหารในกิลด์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับผมก็คืออาหารส่วนตัวแล้วก็อาหารแบบกลุ่มนะครับอาหารส่วนตัวเนี่ยก็คือเรากินแล้วเราได้ buff คนเดียวนะครับผมเพื่อนก็จะไม่ได้ buff นะครับอาหารแบบกลุ่มเนี่ยเรากินแล้วทั้ง5คนนะครับผมหรือว่าทุกคนในปาร์ตี้เนี่ยก็จะได้ buff หมดเลย นะครับผมโดยสูตรพวกนี้เราก็ต้องซื้อก่อนนะครับผมเอาหินพวก obsidian นะครับผมหรือว่าคริสตัลอะไรพวกนี้มาซื้อสูตรนะครับผมโดยสูตรที่ขายอยู่เนี้ยก็จะประมาณ 50,000 obsidian นะครับผมก็คืออันนี้ นะครับเราก็จะต้องบริจาคกิลไปก่อนนะครับผมเราถึงจะซื้อสูตรตรงนี้ได้ นะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอาหารส่วนตัวก็จะต้องซื้อสูตรเหมือนกันนะครับผมก็จะมีจำนวนเงินบอกอยู่นะด้านล่าง นะครับอาหารที่มันให้เรามาเป็นอันแรกนะครับผมก็คือแบบมันจะสอน tutorial เราก่อนใช่ไหมแล้วมันก็จะให้เรามาฟรีเนี่ยก็จะเป็นพุงออนปังนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับเราก็จะต้องใช้ธัญพืชแล้วก็ไข่ไก่ตรงนี้ในการ craft นะครับถามว่าดีไหมดีนะครับผมเพราะว่ามันบวกพลังโจมตีถึง200นะครับแล้วก็อัตราความแม่นยำ 7% นะครับเวลาเราไปตีบอสเนี่ยเวลาเราตีแล้วมันมิดอย่างเงี้ยถ้าเรากินขนมปังเราก็จะตีโดนบอสมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ร้านขนมปังนะครับผมเป็นร้านที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะแต่ว่าเราจะต้องบริจาคกิลไปเยอะๆก่อนนะครับผมถึงจะซื้อสูตรระดับสูงพวกนี้มาได้ นะครับ ก็สำหรับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับกิลด์ที่จำเป็นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้ากิลด์มานะครับผมเราก็จะต้องมาเช็คชื่อรายวันนะครับผมบริจาคของให้กิลด์แล้วก็ไปซื้อ EP ที่ร้านเปตเล็ตตรงนั้นนะครับผมแน่นอนว่าของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับผมถ้าเป็นรายอาทิตย์เราก็จะต้องมานั่งทำ quest กิลด์ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับผมกิลด์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมเพราะว่านอกจากมันจะให้ EP แล้วมันยังมีพวกหนอนที่อัพพวก Emergent นะครับผมพวกอัพสัตว์เลี้ยงนะครับผมแหวนตีอาวุธอะไรพวกนี้ drop หมดนะครับผมมีหมดนะครับผมแค่เราบริจาคกิลด์ไปเยอะๆเราก็สามารถที่จะซื้ออะไรพวกนี้มาได้นะครับผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่เป็นมือใหม่นะครับผมเข้ากิลด์กันนะครับมันจะช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยพัฒนาตัวละครเนี่ยไปได้เยอะเลยทีเดียว นะครับสำหรับข้อมูลที่ต้องรู้ในกิลด์เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบนะครับผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรอย่าลืมติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ